3 ขวบใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้ววันนี้คุณพ่อพาหนูไปกินข้าวที่ไหนคะ
กินข้าวที่
ที่ไหนคะ ที่ไหนคะ
ที่อาหารตาแยจ้ะ
ใช่กันแล้วก็หนูได้เป่าเค้กไหมคะ
ได้ค่ะ
หนูเป่าเค้กนะคะ
ค่ะ
แล้วหนูเป่าเค้กเสร็จเรียบร้อยแล้ว หนูได้ร้องเพลงไหมคะ วันนี้หนูก็จะร้องเพลง birthday ด้วยนะคะ
ค่ะ
เชิญค่ะ
Happy birthday
Day
to you Happy birthday to Happy birthday Happy birthday Happy birthday to
to you วันนี้วันเกิดของใครคะ
you วันเกิดแม่
วัน
วันเกิด
เกิด
กับแม่
มีสองคน คนที่หนึ่งคือวันเกิดใครนะคะ
วันเกิดแม่กับลูก
เกิดแม่วันเกิดลูกใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
แล้วลูกก็ได้เป่าเค้กแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วลูกร้องเพลงให้คุณแม่ไหมคะ
ค่ะ
ร้องว่ายังไงนะคะ
Happy birthday Happy birthday
Day to you ขอให้ลูกมีความสุขมากๆนะคะ
ค่ะ
แล้วคุณแม่มีความสุขไหมคะ
ค่ะ
แม่มีความสุขมากๆนะคะ โอเค แล้ววันนี้หนูจะเดินแบบไหมคะ
ค่ะ
หนูเดินแบบให้คุณพ่อดูด้วยใช่ไหมคะ เราเดินแบบได้นะคะ เดินแบบแล้วหนูอยู่โรงเรียนอะไรนะคะ
วันอาทิตย์ค่ะ
แล้วหนูร้องเพลงชาติได้หรือยังคะ
ได้แล้วค่ะ
อยากร้องเพลงชาติให้ฟังหน่อยค่ะ
ปาเต ไทย รวมมา เตอะไรนะ
ประเทศไทยร้องตามคุณพ่อประเทศ
นาตาเตไทย
เป็น
ประชา
รัฐ
มา
ไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนมา รักสมัคคี
ไ
ไทยนี่รักสงบ แต่ถึงลบไม่ขาด เอกราชาไม่ให้ใครคมขี สละเลือดทุกหยาดเป็นชาติ ถ้าเลิงประเทศชาติไทยทวีมีชัยชัยโย เอาไหว้สวยๆก่อนค่ะไปไหว้สวยๆก่อนค่ะ ไหว้สวยๆกันนะคะ อันนี้วันนี้น้องนนทชาจะมาเทสของการไหว้นะคะ น้องจะไหว้ให้คุณพ่อดูหน่อยนะคะ จาก3 ขวบไหว้เลยนะคะ
ไอ้จะนอนเจียงใหม่
โอลนะเชียงใหม่ก็ได้อ่ะ
เอ็นอไอเอ็นอเจียงใหม่ยาย รถแต่อยู่เปียเปียเ
ค่ะ ครับ ครับ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ครับครับ ได้ได้ครับผมครับ คุยกันแล้วรู้เรื่องแล้วเนาะ ได้ครับ ได้ครับ ครับผมครับ ได้ครับ ครับผมครับ ครับ ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ เอาแล้วเชียงใหม่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ โอเค อันนี้โอเคยังคะจบแล้วใช่ไหมคะ
ยังค่ะ
อ้าวหวัดดีก่อนหวัดดีสวยก่อนขอลาก่อนละค่ะใช่ไหมคะบ๊ายบายด้วยยกมือบ๊ายบายด้วย โอเค